สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมาเปิดตู้ฟรีกันเนาะก็เป็นตู้ของ พี วี พี เป็นตู้ฟรี ห้า วันเนาะโดยการันตีตัวในวันสุดท้ายนะวันที่ ห้า ระหว่างทางก็ไปลุ้นเอา เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีตัวละครอะไรออกได้บ้างนะ ตัวละครที่สามารถออกได้เนาะมีทั้งหมด เก้า ตัวละครด้วยกันเนาะก็ ก็เป็นตัวละครที่ใช้ใน พี วี พี ได้ทั้งหมดเลย เพียงแต่ว่าตัวละครมันก็ค่อนข้างเก่าเนาะ ตัวที่ยังใช้ได้อยู่จริงๆในปัจจุบันเนี่ยมันก็มีแบบปู อิชิน แชท ยูฮาบัตประมาณนี้เนาะ ส่วนตัวท้ายๆเนี่ยก็ค่อนข้างแล้วแต่เลย แต่ว่าสามจริงๆสี่ตัวละครหน้าที่บอกไปก็ ถ้าคัมภีร์ไม่ได้เยอะมากก็อาจจะไม่ได้ดีมากเนาะในปัจจุบัน ก็เป็นตัว พี วี พี ที่ ถ้าเกิดใครไม่ค่อยมีตัว พี วี พี ได้มามันก็ดีแหละ อ่ะเรามาลองดูเลยวันแรก จะลุงหรือเปล่า มีห้าวัน โหผีเสื้อ เงียบ น่าจะได้แบบตอนการันตีวันสุดท้ายอะไรเงี้ย วันอื่นน่าจะทองล้วน อ่ะเดี๋ยวไปลุ้นวันถัดไป มามาวันที่สองฟรี นี่ ลุงให้ดูหน่อยดิ โอ้โห เลทเท่าไหร่วะตู้ฟรีเนี่ยถามจริง
本当に恐ろしいのは。
เลทเท่าไหร่หรอ มาตู้ฟรีเนาะวันที่สามมาดูซิว่าเราจะลุ้งก่อนการันตีได้หรือไม่ ผีเสื้อสามตัว เงียบเพื่อ
貴様では私に片膝すら。
ผีเสื้อมาทำไมก่อนสามตัวเนี่ย ไม่เกิดอะไรขึ้น โอเค น่าจะต้องไปรอการันตีแล้วแหละ นะ วันที่สี่ก่อนการันตี จะลุ้งให้บ้างไหม หรือมันต้องไปการันตีจริงๆ เออ ลุ้งสักที
こいつこそ
โอ้
唯一絶対の存在証明だ。
โอโกะมาทำไมนะ แต่ก็เอาเถอะ อย่างน้อยก็ โอโกะมันเหมือนจะเต็มแล้วนะ หรือเปล่า น่าจะตัวเดียว แหละ เลทไม่รู้เลทเท่าไหร่เลยนะ ดูเลทแบบออกยากอยู่ เดี๋ยวขอไปดูโอโกะสักหน่อย โอโกะล่างนี้เรา ห้าทับห้าหรือยังนะ โอ้ไม่แค่สองสามสองทับเอง โอเค ก็ยังดีได้มาอัพคัมภีร์เพิ่ม ได้อัพคัมภีร์ไป ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไร ไปไปลุ้นวันสุดท้าย การันตี มา มาดูวันการันตีกันว่าเราจะได้ใคร ไม่เอาโต้สั่งมากาเซโร่ก็พอ พูดปุ๊บมาปั๊บเลยนะ
お前たちの抱く希望も未来もすべて
โอ้ยูฮาบัต ยูฮาบัตเราห้าทับห้าหรือยังนะ
私のこの手で砕いてやろう。
พูดนานมากอะตัวเนี้ย พูดช้า น่าจะตัวเดียวไหม ไม่น่า ไม่น่ามีอีกตัว <laughs> ออกแต่สามดาวด้วย น่าจะ ได้ยูฮาบัตมา ก็คือได้รุ้งหนึ่งวันแล้วก็การันตีมาหนึ่งตัว ก็คือยูฮาบัต เดี๋ยวดูยูฮาบัตสิ ยูฮาบัตเราน่าจะยังไม่ห้าทับห้า ถ้าจำไม่ผิด อ๋อห้าทับห้าพอดี รีพอดี อ่ะ มา รีได้เป็น ได้เลือด ก็โอเคอยู่นะ ก็สำหรับตู้ฟรีรอบนี้เนาะ ที่เป็นตัวพวก พี วี พี ก็ได้มาแค่สองตัวเนาะ ก็คือโอโกะแล้วก็ยูฮาบัต โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยละกันเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์นะ พูดคุยกันเข้ามาได้ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้ว บาย